เรื่องแรกในวันนี้นะครับ ไปที่อื่นไม่ได้แล้วครับ ยังไงก็ต้อง Oppenheimer ก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากหนังฉายเนี่ย ก็มีกระแสมากมายเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer ออกมาให้เราได้เห็นเรื่อยๆนะครับ ต้องยอมรับว่าในระดับโลกระดับสากลเนี่ย ถึงแม้ว่าเกือบจะทั้งโลกเนี่ยบาร์บี้ชนะ Oppenheimer แต่ว่าในฝั่งของกระแสต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากหนังฉายนะครับ ข่าวคราวต่างๆ ข้อมูลต่างๆที่มีคนพูดถึงกันในโซเชียลมีเดียเนี่ย ผมยอมรับว่า Oppenheimer เห็นเยอะกว่า ไม่ว่าจะเป็นการอาจจะเป็นเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องในอดีตเรื่องจริงอะนะ คนก็เลยมีการทั้งหยิบคลิปเก่าๆที่ Oppenheimer เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ ข้อมูลตรงนั้นมันเป็นตรงกับในหนังแค่ไหน มีจับผิดต่างๆนานา มีเรื่อง ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของบุคคลแต่ละบุคคลที่ปรากฏตัวมาในหนังอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งเออมันก็สนุกดีกึ่งๆว่าเป็นคุณูปการการที่ Christopher Nolan ทำหนังเรื่อง Oppenheimer ก็ทำให้เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์อเมริกาในช่วงเวลาสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะช่วงปลายๆตอนที่เขาทำโปรเจกต์แมนฮัตตันเนี่ยได้ละเอียดยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ได้เห็นมิติวิธีการคิดต่างๆของคนที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกในครั้งนั้น โดยเฉพาะจากมุมมองของคนที่ถูกยกย่องว่าเป็น Father of Atomic Bomb บิดาแห่งระเบิดปรมาณู อันนี้เป็นประเด็นครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเราดู Oppenheimer เนี่ย ประเด็นที่ Christopher Nolan พูดค่อนข้างจะชัดในหนังก็คือ เรื่องความรู้สึกของเจโรเบิร์ต Oppenheimer หลังจากเกิดเหตุการณ์ทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมากับนางาซากิครับ ตามเส้นเรื่องเลยนะ ผมถือว่าไม่ spoil นะ ถือว่ามันเป็นเส้นแบบเส้นหลักง่ายๆอ่ะ เรื่องมันก็แค่ Oppenheimer คิดทฤษฎีที่จะทำให้เกิดระเบิดปรมาณู เกิดการทดลองสร้างระเบิดปรมาณูในโปรเจกต์แมนฮัตตันที่มี Oppenheimer เป็นหัวหน้า พอเจโรเบิร์ต Oppenheimer ประสบความสำเร็จจากการสร้างระเบิดปรมาณูและระเบิดลูกนั้นถูกทิ้งไปที่ฮิโรชิมานางาซากิ เอ่อลุยส์สตราส์ในนามของประธานเอ่อ Atomic Energy Committee ก็มาเชิญให้ Oppenheimer ไปเป็น chairman เพราะว่าเฮ้ยอยู่เป็นคนดังที่สุดเกี่ยวกับปรมาณูอ่ะก็ต้องอยู่แล้วบอกว่ามาเป็น chairman ให้กับ Atomic Energy Committee อ่ะพอเอา Oppenheimer มาเป็น chairman ให้กับไอ เอ อี ซี ปุ๊บ เอ้า Oppenheimer ในหนังนะฮะ ดันไม่เห็นด้วยกับไประเบิดปรมาณูซะอย่างนั้น ต่อต้าน H-bomb ต่อต้านนู่นนี่นั่น จนไปหักหน้าลุยส์สตราส์จึงเกิดเรื่องราวหลังจากนั้น นั่นเป็นโครงคร่าวๆของหนังเรื่องของ Oppenheimer ซึ่งอย่างที่บอกครับประเด็นหนึ่งที่ชัดเจนก็คือเจโรเบิร์ต Oppenheimer รู้สึกไม่ค่อยดีหลังจากเกิดการทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมานางาซากิ พูดง่ายๆก็คือรู้สึกผิดแหละครับ กระทั่งมี Dialogue เกิดขึ้นในหนังนะครับ ประมาณว่าที่คุณยอมให้เขาแล่เนื้อเถือหนังอยู่แบบนี้เนี่ยลอก ลอกหนังแล้วเอาเกลือทาอยู่แบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคุณอยากจะไถ่บาปใช่ไหมมีกระทั่งมี dialogue แบบนี้โผล่ออกมาครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็น dialogue ที่น่าจะถูกจดบันทึกเอาไว้ที่ใดที่หนึ่งในประวัติศาสตร์ของเรื่องนี้ เพราะว่าโนแลนเนี่ยเขียนทุกอย่างเหมือนกับมาจากบันทึกหลาย ๆ ที่นะครับ คือใครพูดอะไรที่ไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้แกก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปในหนังเลยครับ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้ต่อ แต่กลับไปที่แนวคิดของ Oppenheimer เกี่ยวกับระเบิดปรมาณู เมื่อหนังพูดแบบนั้นเนี่ย มันก็เริ่มมีกระแสเกิดขึ้นครับว่า เอ๊ะ ความจริงแล้ว ตอนที่เกิดเหตุอะ ตั้งแต่เกิดเหตุอะ bomb ไอ atomic bomb ลงปุ๊บเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าๆเกือบห้าสิบเนี่ย ไปจนถึง Oppenheimer เสียประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด มั้งระเบิดเออ Oppenheimer เสียนะ เออใช่ ปี หกเจ็ด เหมือนตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขา เขา เขาไปขุดกันมาครับ ว่ามันมีบทสัมภาษณ์ที่ รู้สึกเหมือนกับว่า Oppenheimer ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกต่อต้านกับเหตุการณ์การทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมากับนางาซากิขนาดนั้น อันนี้เนี่ย ไม่ได้บอกว่า Oppenheimer คิดอย่างนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งที่เขาขุดกันขึ้นมาแล้วมันน่าสนใจก็คือคลิปนี้ครับ เป็นคลิปสัมภาษณ์ Oppenheimer ตอนที่อายุประมาณ หกสิบ ปี คลิปนี้เป็นคลิปสัมภาษณ์โดย ซี เอ็น บี ซี นะครับ แล้วก็ถูกเผยแพร่อยู่ในโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลย ใน YouTube ไปคลิกดูก็ได้ ชื่อคลิปก็คือ ซี เอ็น บี ซี Oppenheimer Interview หนึ่งเก้าหกห้า ลองไปหาดูได้ครับ คุณก็จะเจออันนี้ ซึ่งในบทสัมภาษณ์เนี่ย Oppenheimer ถูกถามเรื่องว่าคุณรู้สึกยังไงกับ การทิ้งระเบิดปรมาณูของอเมริกา ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เอาจริงๆแล้ว ที่ Oppenheimer ตอบ แกดูแบ่งรับแบ่งสู้ครับ แกดูไม่ได้แบบว่า โอ้ ผมรู้สึกมันเลวร้ายและมันแย่มาก ไม่เนี่ยคือนี่คือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติ แกไม่ได้พูดชัดเจนแบบนั้นครับ คือพูดตรงๆก็คือไม่ได้พูดเหมือนกับความรู้สึกของตัวละครที่เราเห็นในหนังอะ แกตอบทำนองที่ว่า ผมเชื่อครับ ผมได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้จากหลายๆแง่มุม ทั้งจากมุมปกติและจากมุมมองของคนที่ทำงานทางการทหาร Oppenheimer บอกว่า ณช่วงเวลานั้นเนี่ย ถ้าเรามองในมุมมองของการทหารหรือว่าการสงครามเนี่ย การปล่อยให้สงครามที่มันใหญ่โตแบบนั้น ลุกลามไปจนถึง mainland เนี่ย มันสร้างความเสียหายมหาศาลนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งญี่ปุ่นหรือว่าฝั่งอเมริกาก็ตาม จนถึงตอนนี้นั่นก็คือณช่วงเวลาที่เขาให้สัมภาษณ์อยู่ในปีหกห้านะครับ Oppenheimer บอกว่า ผมเองยังเชื่อว่าสิ่งที่อเมริกาตัดสินใจทำกับญี่ปุ่นณเวลานั้นเนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดแต่มันเป็นทางเลือกเดียว แกก็ยังออกตัวนะครับแกบอกว่าผมยอมรับว่าการใช้ระเบิดปรมาณูเป็นเรื่องที่โหดร้ายมันก่อให้เกิดความสูญเสียในแบบที่ไม่มีทางยอมรับได้แต่ในอีกมุมนึงเนี่ย พูดก็พูดเถอะ มันก็กลายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยุติลง Oppenheimer บอกว่า ย้อนไปวันนั้นนะปีหกห้าย้อนไปวันนั้นนะ ให้ถามตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยก็คือตอนปีหกห้าเนี่ย Oppenheimer เองยังบอกว่าเอายังไม่แน่ใจเลย ว่าตอนนั้นน่ะมันมีทางออกอื่นให้กับสงครามที่กำลังเกิดขึ้นหรือเปล่านอกจากสิ่งที่อเมริกาทำกับการทิ้งระเบิดปรมาณู ตัวแกเองบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยอมรับ ได้นะว่ามันหนักหนาสาหัสสำหรับทุกฝ่ายที่ต้องตัดสินใจเรื่องในวันนั้นแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า มันตอบยากถ้าคุณจะถามว่าการตัดสินใจณวันนั้นของอเมริกาเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเปล่า อันนี้แหละครับคนก็ถึงวิพากษ์วิจารณ์กันครับว่า Christopher Nolan ตีความหมายความรู้สึกของ Oppenheimer ไปอีกแบบหนึ่งแบบที่ ไม่ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าพูดถึงความรู้สึกของ Oppenheimer จริงๆเนี่ย แกรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่านะครับ อ้าวนอกจากเรื่องนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับของหนังเรื่อง Oppenheimer แล้วก็สุดท้ายผู้กำกับก็ออกมาเฉลยชัดเจนนะครับ เรื่องที่หนังมีทั้งสี และมีทั้งขาวดำ อันนี้เนี่ย ผมว่าหลายคนรู้ แล้วก็ เป็นโจทย์ที่ไม่ยากผมถามแบบนี้ก่อน ผมถามแบบนี้ว่า คุณคิดว่าทำไม Christopher Nolan ถึงแบ่ง Oppenheimer เป็นสีและเป็นขาวดำ อ่ะอันนี้ผมมีคำตอบเป็นเฉลยข้อสอบอยู่เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังแต่อันนี้ผมถามผู้ฟังผู้ฟังก่อนว่า คุณคิดว่าทำไม ขาวดำกับสี มัน หมายความว่าอะไรอ่ะตอบกันเออแสดงความเห็นกันได้ฮะตอนแรกผมก็พยายามคิดซับซ้อนนะตอนดูนะแต่พอออกจากโรงมาจากการดูทั้งหมดอะ ผมก็คุยกับคุณเอเชียรามาว่าผมก็ว่าสงสัยจะแค่นั้นเหรอวะ แล้วแล้วก็เขาก็ตอบมาณวันนี้เอ่อ Christopher Nolan ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ครับเกี่ยวกับ สี ที่มีการแบบว่าตัดสินใจทำทั้งสีและขาวดำอ่ะทำไมเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังต่อแต่ผมจะเล่าเรื่องนี้ก่อนว่า ไอ้เรื่องทำสีกับขาวดำเนี่ย ไอ้เราเห็นเป็นสีกับเป็นขาวดำเราก็รู้สึกว่า ไม่น่ายากนะครับ มันก็แค่ คือสมมุติเราทำ Final Cut Pro เนาะเราก็แค่เอา footage เหมือนกันอะก็มาใส่ อันไหนเป็นสีแล้วก็ปล่อยเป็นสีแล้วก็ไปทำสีเข้าแลบอันไหนเป็นขาวดำเราก็เอา saturate ลงมันก็ขาวดำแล้วถูกไหมครับ แต่ปัญหาของการถ่ายทำ Oppenheimer เป็นขาวดำเนี่ย ฮอย hoyte-van-hoytema ผู้กำกับภาพ แกเล่าให้ฟังครับ มันมีคลิปคลิปจากเรื่อง Oppenheimer นี่แหละ hoyte-van-hoytema ผู้กำกับภาพจากเรื่อง Oppenheimer แล้วก็ทำงานกับ Christopher Nolan มา สี่ เรื่องติดแล้วนะครับ แกบอกว่า ตอนทำเรื่อง Oppenheimer เนี่ย ไอ้เรื่องจะแบ่งสีแบ่งขาวดำเนี่ย มันอยู่ในบทอยู่แล้ว Christopher Nolan กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน ถ่ายสีไม่มีปัญหา เราก็แค่บอกว่าเขาถ่ายฟิล์มนะครับ หนังเรื่องนี้ถ่ายด้วยฟิล์ม หกสิบห้ามิลลิเมตรนะ เป็นฟิล์ม ไอแม็กซ์ ขนาดใหญ่ ถ่ายสีไม่มีปัญหา ก็ไปซื้อฟิล์มมา ฟิล์มสีมันมีนี่ ปัญหาใหญ่ก็คือ Christopher Nolan บอก hoyte-van-hoytema ว่าเราจะไม่เอาไปทำขาวดำในเครื่องตัด เราต้องจบงานในฟิล์มให้ได้เลย ฉากขาวดำเราต้องถ่ายด้วยฟิล์มขาวดำ hoyte ก็ถาม Christopher Nolan กลับครับว่า เฮ้ยคริส you บ้าหรือเปล่า you จะถ่าย ไอแม็กซ์ เป็นขาวดำด้วยฟิล์ม ไอแม็กซ์ ขาวดำไม่ได้ โนแลนก็ถามว่าทำไมไม่ได้อ่ะว่ามันไม่มีไง มันไม่มีอะไร มันไม่มีฟิล์ม ไอแม็กซ์ ขาวดำขาย เขาไม่ได้ผลิต มันไม่มีใครทำ มันไม่ได้เป็นตลาดใหญ่เขาก็รู้กล้อง ไอแม็กซ์ ทั่วโลกไม่ได้มีเยอะ แล้วเขาก็ผลิตแต่ฟิล์ม หกสิบห้ามิลลิเมตรที่เป็นฟิล์มสี แค่จะเอาฟิล์มสีเขายังจะไม่มีให้เลย เขาไม่มีใครใช้แล้วมีประทานโทษนะครับ มีมึงใช้อยู่คนเดียวอ่ะ ฉะนั้นฟิล์มขาวดำเขาไม่มีให้จะเอาที่ไหนมา ก็เกิดปัญหาในการถ่ายทำครับ ว่าเอ๊ะ แล้วอย่างนี้ เราก็ต้องถ่ายฟิล์มสีอย่างเงี้ยเหรอเราเอาไปเข้าแลบเพื่อทำเป็นขาวดำเหรอ ก็ผิดโจทย์ดิ Christopher Nolan ก็ไม่อยากทำแบบนั้นครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้ว เขาก็ได้ฟิล์มขาวดำมาจริงๆครับ เพราะว่าทางบริษัทโกดักเนี่ย เมื่อได้ทราบข่าวนี้ว่า Christopher Nolan ต้องการถ่ายฟิล์ม หกสิบห้ามิลลิเมตรด้วยกล้อง ไอแม็กซ์ เป็นฟิล์มขาวดำเนี่ย เขาไปทำ prototype มาเลยครับ บริษัทฟิล์มต้องไปเดือดร้อนทำฟิล์มขาวดำมาให้โนแลนนะครับ เพื่อเอามาถ่ายหนังเรื่องนี้อย่างเดียว แล้วเขาก็ผลิตในจำนวนที่พอสำหรับถ่ายหนังเรื่อง Oppenheimer อย่างเดียวเท่านั้นครับ นั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมว่า เฮ้ย มันต้องดู <laughs> ไอแม็กซ์ วะ ถ้ามันพยายามทรมานทรกรรมกันขนาดนี้เนี่ย มันจึงออกมากลายเป็นหนังขาวดำที่ Christopher Nolan บอกว่าตอนถ่ายฉากขาวดำเนี่ย มันอัศจรรย์ใจมากครับ Christopher Nolan บอกว่าตอน test นะ แล้วล้างฟิล์มอะไรกันออกมาเรียบร้อยแล้วเอาไปฉาย test ดูนะมันแบบโอ้ยความฟิล์มมันอะมันมันทุกอย่างมันสมบูรณ์ในอยากในแบบที่อยากให้มันเป็นมาก นั่นคือเรื่องราวของ production ในการถ่ายภาพขาวดำของหนังเรื่อง Oppenheimer ครับ แต่เรื่องการแบ่งสีกับแบ่งขาวดำเนี่ย หลายคนก็อธิบายมาหลายๆแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะได้แยกว่าเหตุการณ์เกิดคนละช่วงเวลา จะได้แบ่งว่าเนื้อเรื่องอยู่เส้นเรื่องไหน เกี่ยวกับอารมณ์ของตัวละคร เกี่ยวกับอารมณ์เหรอ รู้สึกแน่ๆคือการแบ่งช่วงเวลาแต่จุดประสงค์ไม่ชัดเจนขนาดนั้น ขาวดำคือช่วงที่มีปัญหา Oppie and Strauss ใช่ครับ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องครับ สีคือเรื่องที่เล่าจากมุมมองของเจโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ ในขณะที่ขาวดำเป็นเรื่องที่เล่าผ่านมุมมองของตัวละครของโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ ลุยส์ สตราส นี่คือสิ่งที่ Christopher Nolan อธิบายเอาไว้ครับ แต่ผมไม่ได้บอกนะ คือก็บอกว่าเอ่อเอ่อ Oppenheimer point of view which is the color sequence and then the black and white stuff is Robert Downey Junior Louis Strauss point of view ก็บอกอธิบายอย่างนี้ชัดเจนครับ ดังนั้นนี่คือเหตุผลในการใช้สีที่ต่างกันของการเล่าเรื่องหนังเรื่อง Oppenheimer ของ Christopher Nolan ครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของ Oppenheimer นะครับ เอาเรื่องแหมผมก็ไม่อยากจะข้ามสักเรื่องนะ แต่มันก็ราย detail เยอะมากเลยเนี่ย <laughs> เอาเรื่อง love scene ก่อนแล้วกันเอาเรื่อง love scene เราทราบดีว่าในหนังเรื่อง Oppenheimer เนี่ยมี love scene แต่ว่าผมไม่เห็นว่ามันจะถูกพูดถึงในบ้านเรามากนัก ก็มีบางสื่ออย่างแบไต๋เขาก็ลง แล้วผมก็ไปเจอในสื่อต่างประเทศค่อนข้างเยอะที่ลงประเด็นนี้ ซึ่งผมว่า เออ ตอนดูก็แอบรู้สึกนะว่า เอ๊ะ มัน มันไม่เป็นไรจริงๆเหรอ นั่นก็คือฉาก love scene หรือว่าพูดให้มันชัดเจนก็คือฉาก sex scene ใน Oppenheimer คือมันเป็นฉากของตัวละครสองตัวละครชายหญิงนะ เราไม่ spoil อะไรทั้งสิ้นเผื่อคนยังไม่ได้ดูเนาะ ที่บอกว่ามัน controversial เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวเนี่ย เป็นเพราะมันเป็นฉาก sex scene ที่อยู่ๆผู้หญิงก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เดินไปหยิบหนังสือ แล้วก็เอาให้ผู้ชายอ่าน แล้วก็มีกิจกรรมกันขณะที่ผู้ชายกำลังอ่านหนังสือเล่มนั้นอยู่ แล้วปรากฏว่าหนังสือที่เขาอ่านน่ะ มันเป็นหนังสือภัควคีตา ผมก็ดูอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่เป็นไรจริงๆเหรอ เพราะว่าภัควคีตามันก็ มันก็ มันก็ฮินดูมากอะเนาะ แล้วชาวเหล่าชาวฮินดูเขาจะไม่ว่าเอาเหรอว่าหนังมันฉายที่อินเดียด้วยนะ เออ หนังมันเข้าที่อินเดียด้วย เขาจะไม่เป็นเดือดเป็นร้อนกันเหรอ เขาจะไม่รู้สึกว่ามันแบบไม่เหมาะสมอย่างนี้เหรอ เข้าใจว่า คือผมไป search ดูนะครับมันก็มีคลิปที่ไม่ใช่คลิปตอนมีเซ็กส์นะเป็นคลิปปกติอะที่ Oppenheimer เขาก็มีการพูดถึงประโยคที่มาจากภัควคีตาอันนั้นแหละบัดนี้ข้าได้กลายเป็นความม้วยมรณาผลาญโลกทั้งใบเนี่ยเออเนี่ยอันเนี้ย เป็นประโยคที่ Oppenheimer เคยพูดให้สัมภาษณ์เอาไว้จริงๆแต่ว่า Christopher Nolan เขาหยิบเอามาใส่ให้ตัวละครในฉากที่มันเป็น love scene ซึ่งผมก็ผมไม่ถึงกับตกใจเลยผมไม่ได้ศาสนาวิทยาขนาดนั้นแต่ผมแบบผมรู้สึกแปลกๆว่าโห เขาก็เอาอย่างนี้เลยเหรอ ซึ่งถามว่าเป็นประเด็นกลายเป็นเรื่องไหมเป็นพอสมควรฮะเพราะว่ามี สื่อมวลชนนะฮะเรียกว่าเป็นสื่อมวลชนผู้ก่อตั้ง Save Culture Save India Foundation ครับอูเด มาหุระกาครับอูเดมาหุระกาเป็นสื่อสารมวลชนผู้ก่อก่อตั้ง Save Culture Save India Foundation นะครับหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าองค์กรอนุรักษ์วัฒนธรรมอินเดียแกทวีตข้อความเป็นจดหมายเปิดผนึกถึง Christopher Nolan เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ แล้วก็ลงชื่อเลย Dear Mister Christopher Nolan Director Oppenheimer Film อย่างนั้นเลยแล้วก็ร่ายยาวนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวฉากภัควคีตาฉากนั้น อันนี้เป็นบทแปลที่ทางทางแบไต๋เขาแปลไว้นะครับผมยืมมาอ่านให้ทุกคนฟังหน่อยแล้วกันว่าเขาแปลไว้ว่ายังไงบ้าง จดหมายของอุนเดมาหุกาเนี่ย เขียนถึง Oppenheimer เขียนถึง Christopher Nolan ว่าหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์แล้วพบว่าฉากเซ็กส์ในหนังที่ให้ผู้หญิงขึ้นขี่ผู้ชายโดยมือหนึ่งถือคัมภีร์ภัควคีตาไปพร้อมๆกับอีกมือหนึ่งกำลังปรับตำแหน่งอวัยวะให้เข้าที่ด้วยว่าครับด้วยว่าคัมภีร์ภัควคีตาเป็นพระเวทคัมภีร์ที่ชาวฮินดูให้ความเลื่อมใสศรัทธาการกระทำแบบนี้ถือเป็นความดูถือเป็นการดูหมิ่นความเชื่อของชาวฮินดูนับพันล้านซึ่งอาจจะทำให้เกิดสงครามและความขัดแย้งในชุมชนชาวฮินดูและเป็นแผนสมคบคิดของพวกต่อแอนตี้ศาสนาฮินดู อันนี้เป็น เป็นข้อความจาก ผู้ก่อตั้ง Save Culture Save India Foundation นะครับ ซึ่งทวีตเนี่ย ของอุนเด มาหุรกาเนี่ยก็ถูกรีทวีตไป ร่วมครึ่งหมื่นแล้วครับเยอะครับ แล้วก็มีนักการเมืองอินเดียคุณอนุรักษ์ทาอนุรักษ์ทาคุนะอนุรักษ์ทาคุณนะครับเป็นนักการเมืองอินเดียก็ออกมาเรียกร้องว่า หนังฉายในอินเดียนะมันต้องตัดฉากนี้ทิ้งเพราะมันไม่เหมาะสม แต่ อย่างไรก็ตาม มันก็ดู คือมันกลายเป็นเรื่องไหมมันกลายเป็นเรื่อง แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องก่อนที่หนังจะฉาย แต่สุดท้าย สิ่งที่น่าสนใจ กลับกลายเป็นตัวเลขของหนังเรื่อง Oppenheimer ครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าทำไปทำมา ไม่รู้ว่าอะไร แต่ว่า กลายเป็นว่าที่อินเดียครับ เป็นประเทศเดียว ที่ Oppenheimer กับบาร์บี้เข้าฉายพร้อมกัน แล้วบาร์บี้แพ้ลุ่ยเลย Oppenheimer ชนะ คือที่อื่นทั่วโลกนะ ไทยผมไม่รู้ตัวเลข อเมริกาอะไรแบบเนี้ย อุ้ยบาร์บี้ชนะครึ่งหนึ่งละครับ ครึ่งต่อครึ่งอะ ในขณะที่ที่อินเดีย บาร์บี้เปิดไป สองจุดสอง Oppenheimer เปิดไป เจ็ด คนเขาก็เลย ซุบซิบซุบซิบกันครับว่า อาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้แหละ <laughs> ภัควคีตานี่แหละ ที่มัน controversial มากๆเนี่ย คนอินเดียเลยอยากเออกูไปดูให้มันเห็นกับตาเดี๋ยวมันเป็นยังไงวะ มันก็เลยกลายเป็นว่าหนัง Oppenheimer เนี่ยมีคนไปดูเยอะกว่าบาร์บี้ด้วยซ้ำไปครับ สืบเนื่องจากฉาก sex scene ที่ว่านะครับ เอ่อก็มีอีกหนึ่ง หนึ่งข้อข้อมูลไม่ใช่ข้อมูลมีหนึ่งภาพที่น่าสนใจออกมา อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อินเดียหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีการระบุ มีการเอาภาพเบื้องหลังมาแชร์ ตอนแรกผมก็ เอ๊ะ หรือว่าที่เราเห็นไม่ใช่ ที่เราเห็นนะใช่ ยืนยันแบบนี้ฮะ ที่เราเห็นนะใช่ อันนี้แฟนเพจทวิตที่เป็นแฟนเพจของ Foreign Field เป็นคนแชร์ ไอ้ที่เราเห็นในโรงอะใช่ แต่ในบางในบางประเทศต้อง retouch ให้เป็นชุดดำอย่างนี้ครับ เพื่อให้หนังเข้าฉายได้ นะฮะ เพื่อให้หนังเข้าฉายได้ นั่นคือ เรื่องราวของ Oppenheimer หลังจากหนังเข้าฉายนะครับมีเรื่องธงอีกนิดนึงอ่ะเรื่องธงก็คือ เหมือนจะจับผิดเหมือนกับจับผิดนั่นแหละครับ คือมันก็ไปตาดีไปนับเนาะ ธงอเมริกาในหนัง Oppenheimer ผิด คือจริงๆไม่ต้องนับหรอกครับ เพราะว่าตอนห้าสิบดวงอ่ะ เขาจะเรียงสลับ สลับแบบไม่ตรงแถวกันน่ะ ดาวในธงอเมริกา ตอนที่อยู่ในหนังอ่ะมันห้าสิบดวง ซึ่งในปีสี่ห้าเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นอ่ะตอนนั้นน่ะมันต้องมีแค่สี่สิบแปดดวง นักประวัติศาสตร์อเมริกาเขาบอก และสี่สิบแปดดวงอ่ะดาวไม่เรียงอย่างนี้ดาวมันเรียงแถวตรงเลย หก แปด สี่สิบแปดไม่มีฮันโนลูลูกับอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ ดังนั้น ผิดครับ <laughs> นี่ดังนั้นผิดครับ อ้าว เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเดี๋ยวเขาจะว่าเอาเล่าก็ได้สั้นๆมันไม่ได้ยาว เรื่องของเรื่องคือ Christopher Nolan เนี่ย แกไปให้สัมภาษณ์คุณจำไอ้คราวที่แล้วได้ไหมครับที่แกบอกว่าแกจะไม่กำกับหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้วนั่นน่ะเออแกไปตอบ คิว แอนด์ เอ จากไอ้ YouTube ช่องหนึ่งและแกก็ตอบแบบ ตอบแบบถามเร็วตอบเร็วนะครับ ทำไหมไม่ทำไหมทำทำไหมไม่ เอาไหมไม่เอาทำภาคสามไหมไม่เงี้ยถามเร็วตอบเร็วถามเร็วตอบเร็วเงี้ยเลยครับ คือตอนไอ้พิธีกรไอ้ยูทูบเบอร์ถาม Christopher Nolan ว่า คุณจะมีโอกาสกลับมากำกับหนังซูเปอร์ฮีโร่หลังจาก The Dark Knight Rises อีกไหมโนแลนตอบโคตรเร็วเลยครับ no คำเดียวเลยสั้นๆเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ quiz ที่เขาถามกันอยู่เนี่ย คิว แอนด์ เอ นั่นน่ะเขาไม่ตอบ yes no หรือว่า pass แต่พอ ไอพิธีกรถาม Christopher Nolan ว่าคุณมีโอกาสจะกำกับหนังเรื่อง Star Wars ไหม โนแลน หยุดครับหยุดแล้วคิด แล้วก็ไม่ react ทันทีครับไม่ yes ไม่ no ทันทีแล้วก็ยิ้มแปลกๆแล้วก็ตอบว่า pass ขอผ่านไปก่อนไม่แบ่งไม่ไม่บอกไม่รับไม่อะไรทั้งสิ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแค่ Christopher Nolan บอกว่า pass เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากมายครับแต่ว่าการพูดถึง Star Wars ณวันนี้ของ Christopher Nolan แล้วโนแลนทำท่าทำทีเหมือนไม่แน่ใจว่าถ้าได้โอกาสกำกับก็ดีเหมือนกันเนี่ย เออ มันเป็นประเด็นครับเพราะว่าถ้าใครได้อ่านเนี่ย The Nolan Variation หนังสือที่ว่าด้วยเรื่องประวัติของ Christopher Nolan เนี่ยในบทแรกๆเนี่ยที่มีการพูดถึง ที่มาที่ไปของเด็กชาย Christopher Nolan เนี่ย เขามีการพูดถึงวัยเด็กของโนแลนอย่างชัดเจนครับว่าความประทับใจของ Christopher Nolan ที่มีต่อหนังชุด Star Wars เนี่ยมันเป็นแบบไหน ในหนังสือฉบับภาษาไทยนะครับหน้าที่สี่สิบหกเนี่ย โนแลนเล่าให้คนเขียนน่ะเขาไม่ได้เขียนเองนะครับเขามีคนสัมภาษณ์อีกที เขาเขียนว่า ซึ่งโนแลนจำได้ดีว่าเขามีโอกาสดูหนัง Star Wars ของจอร์จลูคัสที่เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้น Christopher Nolan อายุเพียงแค่เจ็ดขวบ แล้วก็เป็น quote คำพูดของ Christopher Nolan ครับว่า Christopher Nolan บอกว่าผมดูหนังเรื่องนี้ในโรงหนังเล็กๆแถบชานเมืองโอไฮโอตอนนั้นครอบครัวผมไปเยี่ยมคุณยายกันสมัยนั้นอังกฤษยังต้องรอฟิล์มพรินท์เดียวจากอเมริกาหมายความว่าหนังที่ฉายที่อเมริกาไปแล้ว หนึ่งถึงสอง เดือนพวกเราที่อังกฤษถึงจะได้ดูอย่างหนังที่เข้าฉายในอเมริกาในช่วงซัมเมอร์กว่าคนอังกฤษจะได้ดูก็เลยไปช่วงคริสต์มาสแล้วผมจำได้แม่นว่าตอนนั้นกลับไปเรียนที่ไฮเกตแล้วเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาผมได้ดูหนังเรื่องนึงที่โอไฮโอมันเป็นหนังที่มีผู้ชายสวมหน้ากากสีดำแล้วก็มีกลุ่ม Stormtrooper ในชุดสีขาวแต่คนพวกนั้นไม่ใช่ฝั่งพระเอกนะผมจำได้ดีว่าตอนนั้นเล่ายังไงไม่มีเพื่อนคนไหนเข้าใจผมเลยสักคนจนถึงช่วงคริสต์มาสพอ Star Wars เข้าฉายที่อังกฤษทุกคนก็แทบจะเป็นบ้าเลยมีแต่คนพูดถึง Star Wars อย่างนั้นอย่างนี้เต็มไปหมดเพื่อผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่พ่อของเขาอยู่ในวงออเคสตราที่อัดเพลงให้กับหนังเรื่อง Star Wars ด้วยส่วนตัวผมเองผมดูหนังเรื่องนี้ซ้ำหลายรอบมากบวกกับการที่ดูหนังเรื่องนี้ก่อนเด็กคนอื่นในอเมริกาจนทำให้ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนที่ดู Star Wars มากรอบที่สุดในโรงเรียนแล้วไปไปมาๆผมประทับใจกับงานพวกเทคนิคพิเศษเบื้องหลังในฉากต่างๆผมมีนิตยสารเกี่ยวกับบริษัท Industrial Light and Magic ที่อ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จักเบื่อเอาจริงๆผมประทับใจทุกอย่างเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องหลังของหนังเรื่องนี้น่าทึ่งว่าพวกเขาสร้างมันมาได้อย่างไร นั่นเป็นความรู้สึกของ Christopher Nolan ที่มีต่อ Star Wars ที่เขาบอกเรามาผ่าน The Nolan Variation เรื่องนี้ครับเท่ากับว่าอะไรรู้ไหมครับเท่ากับว่า Star Wars เป็นความทรงจำ แรกๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ของ Christopher Nolan เออมันเป็นแบบ มันเป็นเรื่องแรกๆที่จุดประกายให้โนแลนสนใจเรื่องการทำภาพยนตร์โดยเฉพาะทางฝั่งเทคนิคครับ แล้วโนแลนถึงได้บ้าเทคนิคอยู่ทุกทุกวันเนี่ยครับอยากจะถ่ายฟิล์มขาวดำก็ต้องถ่ายลงบนฟิล์มขาวดำนะไปถ่ายสีแล้วมาทำขาวดำไม่เอา จะถ่ายฉากอวกาศให้ถ่าย blue screen ก็ไม่อยากฉันอยากจะถ่ายยานอวกาศจริงๆแบบนั้นน่ะ แกฝังใจเรื่อง Star Wars มากครับ แล้วคุณก็รู้ผมก็รู้ เราคนดูหนังด้วยกันเนี่ย ไอ้หนังที่มาสนุกตอนโตนะต่อให้มันยอดเยี่ยมขนาดไหนอะเราไปดูแล้วแบบโหหนังเรื่องนี้ลุ่มลึกมากมีการตีความนู่นนี่นั่นมากมายเนี่ย ยังไงก็ไม่สู้ความทรงจำวัยเด็กครับ และ Christopher Nolan ถูกจุดประกายเล็กๆในวัยรุ่นขึ้นมาด้วยการดูหนังเรื่อง Star Wars คุณคิดว่าเขาอยากกำกับ Star Wars ไหมครับถ้าเขามีโอกาส มันทำให้ โปรเจกต์เรื่อง Star Wars กลายเป็นคำถามที่ โนแลนต้องคิดนะครับว่าหรือว่ากำกับดีว่า <laughs> แต่สุดท้ายเราจะได้เห็นหรือไม่อันนี้ให้คำตอบอะไรไม่ได้นะครับเอารอดูก็แล้วกันนะครับและนั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Christopher Nolan มีคนบอกว่าคุณโฟบอกว่าคง feel คล้าย Dune ไม่มีทางครับไม่มีทางทำไมผมกล้าพูดแบบนั้น Christopher Nolan เป็นคนประนีประนอมทางด้าน Entertainment พอสมควรครับ Christopher Nolan ไม่ใช่เดนิสวิลเลเนิฟเดนิสวิลเลเนิฟไม่มีความประนีประนอม ในการทำหนังแล้วตลาด ตัวอย่างที่โนแลนประนีประนอมในการทำแล้วตลาดแล้วสนุกที่สุดอันหนึ่งก็คือชุดแบทแมนนะครับเขาประนีประนอมกับสตูดิโอมากครับก็ทำหนังออกมาแบบ ไอ้ไอ้ Batman Begins อ่ะอุ้ยแอคชั่นจะตาย The Prestige อย่างเงี้ยเป็น thriller สนุกมากเลยหรือกระทั่งล่าสุดใน Oppenheimer นะครับคุณเห็นไหมบางจังหวะมันก็ดูตลาดมากนะซึ่งผมว่าถ้าโนแลนเอารถมือแบบนั้นน่ะมาทำ Star Wars เฮ้ยมันสนุกนะ ผมว่า Star Wars จะแต่แต่แต่อย่างไรก็ตามถ้าทำถ้าโนแลนทำ Star Wars นะ ผมไม่ได้ห่วงเรื่องแบบหนังมันจะดูยากมันจะกลายเป็น art เฮ้ยโนแลนไม่ใช่หว่องกาไวโนแลนทำหนังสนุก โนแลนทำหนัง thriller โนแลนไม่ได้เป็นคนทำทำหนัง art house ครับผมเคยอธิบายไปทีหนึ่งตอนนั้นน่าจะอธิบายใน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า มั้งว่า ในหนังสือเล่มเนี่ยโนแลนเขาบอกว่าตัวเขาไม่ใช่ artist artist มันต้องอย่างเทเรนซ์มาลิกนู่น ตัวเขาอ่ะเป็นช่างเทคนิค เป็น technician ในการทำหนังเพราะเขาสนใจเรื่องเทคนิคมากผมห่วงทีมเบื้องหลัง Interstellar ยังขนาดนั้นน่ะ Star Wars มึงเอ้ย ไม่มี green screen ชุดยางล้วนๆเออแต่เอาของจริงผมว่า ถ้าเขาประทับใจอ่านไอ้นิตยสารเบื้องหลังหนังเยอะขนาดนั้นนะตอนดู Star Wars ภาคแรกๆนะเงยกลับไปทำ stop motion แน่ <laughs> เขาชอบแบบนั้นซึ่งผมก็ชอบแบบนั้นรอดูก็แล้วกันครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ